โอ้คุณค้นพบว่าตัวเองอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้และคุณไม่ควรจะอยู่ที่นี่ คุณควรจะหาทางออก ซึ่งเกมนี้ผมก็ อ๋อ เกมนี้เล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นคนเดียวดีที่สุด เซิร์ฟ private ก็ฟรีนะฮะเซิร์ฟ V ก็ฟรี โอ้โห แต่คนเยอะมาก Drab คือเกมอะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมคลิปนี้ ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปของผมนะครับ คือเกมเนี้ยเขาบอกว่ามันสนุกมากนะฮะ ผมเห็นเขาเล่นกัน แต่ก็ไม่รู้ว่า remove ผมโดนลบเหรอ คือมันสนุกมาก แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสนุกไหม <laughs> เพราะว่านี่ก็เล่นครั้งแรกนะครับผมปิดอันนี้ไว้ก่อน notification พอโอ้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ระยะมี โอ้เมาส์เร็วมาก วิ่งได้ไหม shift เดินไปข้างหน้าหาทางออก ตื่นตัวเข้าไว้ shift เดินฮะ control shift lock head ตะโกนเหรอ อ๋อ โอเค มันมีเสียงร้องตรงนี้กันถ้าผมตะโกนด้านหน้าก็คือ ไม่รู้เราต้องไปไหนเอ่ย เพราะว่า อ๋อ นับระยะแล้วฮะ แสดงว่าเราควรจะไปทางนี้ ถ้าเดินถอยหลังจะช้า โอเค หาทางออกนะฮะ นิวเคลียร์ โอเค เราวิ่งไม่ได้ฮะ เราเร็วที่สุดแค่นี้ แค่นี้จริงๆครับ นี่ไง departure ออกเดินทาง ซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนก็เลยได้เหรียญตา เอ้า อันนี้นับว่าตายไหม UI มันหายอะ โอเคนับว่าตาย ผมนึกว่าแบบให้ลงหลุมไปนะฮะ โอเคเราเดินเดินใหม่ ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าต้องเดินไปไหน แต่ว่าเริ่มเดินกันเลยดีกว่า 400 แล้ว อ๋อ ถ้าเดินผิดทางมันจะเป็นสีแดง อ๋อ โอเค โอเค รับทราบรู้เรื่อง อันนี้คือเราพยายามหาเพื่อนได้ใช่ไหมในนี้ ตรงนี้น่าจะหลุมหรือเปล่า เหมือนฟาแลนด์ใน Minecraft เลยอะ แบบมันเป็นขีดๆเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย ต้องไปไหนต่อวะ ผมว่าห้ามเหยียบไอ้พวกนี้ห้ามเหยียบ ที่เป็นหลุมๆ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งไล่เหรอ ผมเร็วกว่าใช่ไหม บอกผมทีเฮ้ย มันจะไม่วิ่งไล่ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง ห้ามเหยียบจริงด้วยฮะ โอเค บล็อกแดงๆนี้ก็ไม่เหยียบ โอ้ย โอ้โห โอ้โห อุ้ย หลุมใหญ่ หลุมใหญ่ pathfinding มันล็อกผมไว้เลยนี่หว่า เอ้า อุ้ย อุ้ย เจ็บ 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 โอเค เดี๋ยวเราล่อมันตกหลุมก่อนนะฮะ ไม่ตก ไม่ตกวะ แม่งเอ้ย วงกลม เดินวงกลม โอเค เราวิ่งเร็วกว่ามันได้แค่นี้จริงๆเหรอ ตกไปสิ ไม่ตก หลุมนี้ก็ได้ หลุมนี้ก็ได้ เอา ตกลงไปสิ <laughs> ไม่ตกด้วย โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย แม่งเอ้ย ไอ้หลุมใหญ่นี่ก็น่าลงนะ นี่ปีนได้ไหม โอเค ลง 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 อ๋อ มันไม่ตาม มันไม่ตาม โอเค ไม่เป็นไร ดี โอ้ เอ้าใครเนี่ยริก ทำไมมาถึงแดงล่ะเรดริก ริกสีแดง ทำไมมันถึงแดงล่ะ ใครจะไปรู้ผมไม่รู้ นี่คืออะไรเบอร์เกอร์เหรอ Ghost Burger นี่ เบอร์เกอร์อ๋อซ่อนได้30วิฮะซ่อนตัวโอเค ผมเดินขึ้นไปผมจะซ่อนได้ไหมคือมันทำไว้สำหรับคนที่ถูกไล่หรือเปล่าผมโดนไล่มาเนี่ย มันหายไปแล้วเนาะเอ้ยคนนั้นหายไปแล้ว อย่าตามนะอย่าดีอย่าเห็นอย่าเห็น โอ้โหแค่นี้ก็ลุ้นระทึกแล้วฮะเอ้ยแม่ง หลุมใหญ่ ไม่ค่อยอยากเดินเข้าไปใกล้อะไรทำนองเนี้ยอย่าดีกว่าอย่าดีกว่า มีคนเข้ามาเต็มเลยฮะ หลุมมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะไอหลุมแบบหลุมเนี้ย เฮ้ยโอ้ย เนี่ยโดนเจออีกแล้ว โดนไล่อีกแล้ว ไม่ล่วงลงไปละ ผม timing ไม่ดีเหรอ โอเคอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้นี่ ปึ๊บล่วงลงไปสิทำไมมันไม่ล่วงลงไปวะ เอามีสองหุ่นนี่เอาบ็อกซี่โคล่า ผมวิ่งไวแน่เลยกินแล้วต้องวิ่งไว วิ่งไววิ่งหนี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 โอ้ checkpoint มาแล้วโอเคค่อยดีขึ้นหน่อยไอ้พวกนี้ไม่ตามนะฮะ เราต้องไปไหนวะ ข้างบนเหมือนจะมีทางให้ไปนะฮะถ้าเราขึ้นไปได้โอเค ผมว่ามันน่าจะบังคับให้เราขึ้นนั่นแหละ ไป โอ้โหล่วงน่าจะตายแล้วนะเมื่อกี้โอเคตรงนี้เดินดีๆฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย มีเป็นพาครัวฮะกระโดดกระโดด ขอร้องอย่าโดนไล่ตอนนี้ก็พอคือถ้าโดนไล่อ่ะขึ้นบันไดมันยังพอแบบถูไถได้ไงอันนี้ตันใช่ไหม โอเคตันจริงด้วยวะ ตันนี่ชิตันเลยอันเนี้ย อะไรวะเล่นมุกอะไรเนี่ย bro มีคนเข้ามาแล้ว3คนฮะ เขาพิมพ์อะไรกันในแชทอะ เอ้ยจะล่วงจะล่วง ทำไมผมขึ้นไม่ได้อ๋อได้ได้ได้มันต้องโดดฮะปึ๊บ อุ้ย เกือบล่วง เกือบบ้าเกือบตายอุ้ยทำไมถ้าปีนมันปีนอยู่กับที่อย่างนั้นไม่ได้ ต้องโดดฮะผมว่าโดดมุมนี้น่าจะได้เจ็บอยู่ โอเค ซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวาซ้าย โอ้โหปลาครัวขึ้น ผมร้องไปก็ไม่มีอะไรขึ้นอ่ะ น่าจะต้อง ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงร้องไม่ได้ ผมต้องไปไหนวะอาจจะต้องเข้าตรงนั้นแหละ โอเคค่อยๆขึ้นไปฮะ โอ้ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึงครับ เพลงก็เข้ามาเลย เอาไงตรงนี้ โอ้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 ลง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  โอเค ปึ๊บ ไม่ได้ฮะ ไม่ถึง เอาใหม่ เอาใหม่ ขึ้นมานี้ มาฝั่งตรงนี้ ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม มันไม่ได้จริง คือตรงเนี้ยเราโดดใช่ไหม ปึ๊บ ไม่ถึงว่ะ มันไม่ถึงจริงๆนะ ดูดิ เห็นไหม คือถ้าเราทำได้เราก็จะโดดได้ แต่ว่ามันไม่มีทางให้เราข้ามไปได้ อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ถือว่าฟลุกอยู่ ได้อยู่ ขึ้นมาด้านบนฮะ checkpoint เพื่อมาวิ่งต่อ วิ่งที่สูงนะฮะรอบนี้ ผมส่งเสียงแล้ว อยู่ด้านบน นี่น่าจะหลุมใหญ่ไหม ไม่รู้เลยฮะ เพราะว่า ไม่กล้าเหยียบ อุ๊ย เฮ้ย ทำไมไอ้พวกนี้ เฮ้ย เดิน มันเดิน มันเดิน เฮ้ย มาใกล้ๆ เฮ้ย มันเดินเอง ไม่ ผมเนี่ยเดินเอง ผมไม่ค่อยเดินเข้าไปหามันฮะ เมื่อกี้มันเลี้ยวค่อยเลี้ยวไปฝั่งนี้เอง เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม จอหมุนหมุน ไม่เอาฮะ ไม่อยากเข้าใกล้ เอ้ย ไอ้พวกนี้มันเรียกคนได้นี่หว่า ไม่เอา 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 ไม่ไป ไม่ใกล้ ไม่เอา โอ้ โอ้โห อยู่ฝั่งไหน ฝั่ง เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อยู่ฝั่ง โอเค ไม่ถือว่าเกมนี้ทำดีมากเลยนะ พยายามไม่ค่อยหลีกเลี่ยงฮะ ทางที่ดีคือทางตรงนะครับ ค่อยๆไปเลยนะ คือเร็วได้เท่านี้ แต่ว่าเขาทำบรรยากาศน่ากลัวอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย มันดึง มันดึง เออ กลายเป็นหุ่นแบบมันแน่เลย ผมว่า ทฤษฎีของผมนะ โอ้โห เบอร์เกอร์ผมหายด้วย ทฤษฎีของผมนะ คือถ้าสมมติผู้เล่นที่ตายอ่ะ โดยตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นรูปปั้นอยู่ตรงนั้นแหละ เก็ตปะ แล้วคือมันก็มีแบบรูปปั้นเต็มเลยอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะมีปีศาจแค่ไม่กี่ตัว แต่ที่เห็นมันยืนนิ่งๆอ่ะคือผู้เล่นทั้งหมดก็ได้ที่เคยตาย อาจจะแบบเคยตายตรงนี้ เคยตายตรงนี้อะไรทำนองเนี้ย เดานะฮะ ก็ถือว่าน่ากลัวนะถ้าเป็นอย่างนั้น เห็นอันไหนเดินได้ก็คือเดินออกจากเขตมันก่อนเลย นั่นไง แม่งเดินถือหัวมาแล้ว ไม่เอา ไม่ใกล้ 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 คู่เลยเหรอ โอ้โห ยากว่ะ อันนี้ยากจริงนะ คอหักเลยฮะ เนี่ยมันเลยกลายเป็นตัวอย่างเงี้ย โอ้ย ตื่นละ ฟื้น ฟื้น วิธีสู้กับมันคือยังไง วิธีสู้กับมันคือยังไง คือแบบเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยเหรอ ผมว่าใช่ แบบ อย่าไปหยุด อย่าไปอะไรอะ วิ่งตรงไปเรื่อยๆอะ มันเห็นเราจากระยะไกลอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ย นี่ไงแม่งเอ้ย ดิ้นต่อหน้าผมเลย โอ้ดิ้นใส่หน้า โอ้โห โอ้ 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 อย่า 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 ห่าง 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 ไม่เอา ยากอยู่นะ เกิดตัวเดียวมันเกิดพร้อมกันหมดเลยฮะ ผมน่าจะแบบมีไอเทมบูทไว้หน่อย แต่ว่าของผมหายไปแล้วอะไอโกสเบอร์เกอร์อะไม่งั้นผมได้วิ่งฟรี 30 วิละ โอ้ ยาก ยาก อันนี้ถือว่ายากอยู่ เอาใหม่ เดี๋ยวเราวิ่ง เฮ้ย มันทำไมต้องเดินวะ stealth เหรอ ไม่น่าจะเกี่ยวกับ stealth มั้ง เดินอาจจะใช้เรื่องการ balance มากกว่า แล้วยังไงถ้าไอตัวพวกนี้มันจะขยับมันก็ต้องเห็นเราอยู่แล้ว นั่นไง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่กล้าอยู่ใกล้นานฮะ อยู่ใกล้นานเราจะเป็นบ้าเป็นบอเป็นหลังไปเลย โอ้โห ไม่ได้ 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 ยังไงก็ไม่ได้ เฮ้ย โอ้ย แม่งดิ้นต่อหน้าเลยเมื่อกี้ โอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาดึงหมดทุกทิศทุกทางเลยฮะ ดีตัวนี้ไม่ขยับ ขยับอัดหน้าผมนี่ชิบหายเลยนะ โดนจิ้มเลยนะ ระยะเผาขนเลยนะ เฮ้ย นู่นนู่นตรงนู้นขยับ ตรงนู้นขยับ อยู่ห่างไว้ อยู่ห่างไว้ เวลามันเป็นสีแดงอะผมจะมองไม่เห็นรอบๆว่าแบบมีตัวไหนบ้างอะไรเงี้ย ที่แบบมันเดินได้ โอเคไอตัวนี้ถ้ามันขยับนี่คือชิบหายมากเลยนะ แบบ ดักเลยอะ spawn camp โอ้ checkpoint สว่างวาบ in the flash โอเค ตรงนี้เป็น checkpoint เหมือนกันเนาะ ไม่น่าจะมีอะไร เสียง ในนี้ อยู่ในนี้ มันมีตัวบางอย่างอยู่ในนี้กับผม เออ โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ อะทางนี้ โอ้ย เหมือนจะไปได้ แต่ก็ดูอาจจะแค่เหมือน อุ้ย ตกใจนะว่าฝั่งนู้นจะบีบหรืออะไร โอ้โห แต่มันบีบจริงนะ โอเค ผมไม่รู้ต้องไปทางไหน พร้อมกันเหรอ ฟันปลาเหรอ อ๋อไม่ใช่ ต้องไปฝั่งนี้แน่เลย มีอะไรไหมตรงนี้ อือหื อกำลังถาม ตรงนี้ไปไหน ไม่มีอะไรเนาะ ยังไม่อยากโดนบีบอัดกำแพงตายตอนนี้ฮะ เอาลงครับลง ไหลครับไหล ไปไหนต่อล่ะทีนี้ โอ้โห หิมะขาวเลย ผมกรีดร้องก่อน เขาจะได้รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ อยู่ไม่ห่างกันมากฮะ แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมมันมืดล่ะ มันควรจะมืดเหรอ หรือผมควรหาอะไรหลบ หรือผมควรจะทำยังไง มันก็ไม่ได้มืดนี่หว่า มันมืดแค่ที่ผม เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ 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 ดูเข็มข้างบนฮะ ดูสัญลักษณ์ข้างบนอย่างเดียว ไอ้นี่มันวาร์ปดักหน้าเรา แล้วทำให้เราหันหลัง เอ้ย โอ้โห ซ้ำด้วย ซ้ำด้วย กระโดดมาซ้ำด้วย ผมว่าอาจจะต้องวิ่งเข้ากำบังอะที่มันให้กระสอบทรายมา ไม่ก็อิฐ ผมไม่รู้ ผมดูไม่ออก เนี่ย ไอ้มันกระสอบทรายอันเนี้ย ต้องหากำบังฮะ วิ่งเข้า โอเค แต่ผมไม่เห็นกำบังดิ เราต้อง จุกวนวะ อ๋อนี่ไง อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ ได้ จัดไปวัยรุ่น อ๋อ ไอ้พวกนี้มันขวางทาง อ๋อ โอ้โห อ๋อ มันทะลุกำบังได้นี่หว่า แล้วจะทำทำไม โอ้ย อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ โอ้ย โอ้ยเฉียวจัด โอ้ยลุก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  get up <laughs> bro วิ่งฟันปลาไม่ได้ ผมมันจะพลาดเองด้วยแบบตอนมันจะโดดผมต้องวิ่งหักใช่ไหม ยากว่ะยากอยู่นะ เฮ้ยมันยากจริง อ๋อ อ๋อนี่คือติดกำแพงนะฮะ ไอ้นี่ไม่ติดด้วยนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อเกือบแล้ว7,000 7,000โอ้โอ้ยโอ้โหโอ้ยลุกลุก no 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 get up get up เดี๋ยวผมตัดไปตอนผ่านก็ได้ <laughs> ไอ้น้อง แค่นี้ทำอะไรพี่ชายไม่ได้หรอก ยกเว้นมันจะมาอีกรอบนะ แต่ผมคงตายแน่เลยถ้าเป็นอย่างนั้น เฮ้ย checkpoint สักทีสิ ตายแล้ว โอ้ย checkpoint แล้ว ที่นี่ไหนเนี่ย ทางออกมันใกล้แล้วล่ะ Yeah bro I know the exit is near. เอ๊ะอะไร Gatorade เหรอ เก็บได้มากกว่าหนึ่งอันไหม อ๋อ ใช้ซ้ำได้ฮะดีจัง อยากออกไหม คือขึ้นไปข้างบนแล้วแบบ มันอันเนี้ยเลยอะ ว้าว Gatorade เราไปไกลกว่านี้ได้ไหม ทำไมถึงไม่อยากไปที่ทางออกล่ะ นั่นสิ แล้วคุณจะขึ้นข้อความมาไว้ทำไมอะผมก็อยากไปทางอื่นบ้างถ้าเป็นอย่างนั้นนะ Let's go 10,000 เมตรผมจะได้อะไร ก็ไม่มีอะไรนะ นี่มัน infinite เหรอ แบบว่ามัน generate ขึ้นมาไม่จำกัด เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ไปไหนทางนู้น ทางนู้นไปไหน เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่า ดันไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อย reset กลับก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากรู้ว่า map มันไม่จำกัดขนาดนั้นเลยเหรอ หรือมัน random generate ขึ้นมาหรือยังไง เนี่ยจะ20,000ละ ไหนดูซิมีอะไร ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า กลับดีกว่า reset ฮะ <laughs> มีการใส่หน้าด้วย โอ้ย ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค กลับมาที่เดิมแล้วฮะ ที่ 7,000 กว่า คือถ้าเราปกติเราไปไกลเกินอ่ะ มันจะขึ้นให้ไหมว่าแบบ เราไม่ได้ไปที่ทางออกนะอะไรทำนองเนี้ย คือผมเห็นมันขึ้นเป็นสีแดงไง แต่ว่าถ้าเราอยู่ไกลเกินมันจะเป็นสีอื่นไหม น่าจะไม่ใช่ อันนี้มันเหมือนสำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ขอลองก่อนนะฮะ เดี๋ยวสักครู่สักครู่ อยากรู้อยากเห็น เพราะข้างบนอ่ะมันเป็นสีแดงเห็นไหม ถ้าเราไปทางอื่นก็ไม่เปลี่ยนสีนะ ก็เป็นสีเดิมนะ คือสีแดง ถ้าวิ่งกลับไปตรงต้นเกมมันจะขนาดไหน นี่ผมน่าจะโดนไล่อยู่ แต่ว่า โอเคไม่เป็นไร มาแล้วออกดีกว่า แสดงว่าตรงสีน้ำเงินอ่ะ มันน่าจะมีอะไรให้ไปอยู่ แต่ว่าผมคงจะหาไม่เจอประมาณนั้นฮะ confirm เลย Player exiting ผู้เล่นกำลังออก คุณหลบหนีออกมาได้ อ๋อ fast travel ได้แล้วฮะ อยู่ต่อไหม stay ดีครับ โอเค ผมเลือก stay นะฮะ แต่ว่าเรา fast travel อ๋อ นี่ได้ อ๋อ เนี่ยมันมี100,000อะ เห็นไหม มันมีตรง100,000อะ ผมจะวิ่งยังไงให้ถึง100,000วะ